อืม
ใช่ครับ
และความใกล้เคียงนะฮะอย่างอย่างที่แมนศึกษามาเนี่ยแมนศึกษาเรื่องของสถิติหรือว่ามีการเก็บรวบรวมมากี่ปีละในเรื่องของ
ครับ ประมาณ หก ปีสำหรับเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ที่มีการหาข้อมูลจริงๆครับ
หกปี อ๋อหกปี
ใช่ครับ
แล้วหกปีที่ว่าเนี่ยเราเราเริ่มต้นจากการดูของใครก่อนดูของตัวเองก่อนหรือว่าดูจากคนใกล้ตัว
ดูจากดูจาก ดูจากคนรอบตัวครับ คนใกล้ตัวครับ
อืม
และมีโอกาสได้ไปเจอพี่คนหนึ่งครับพี่คนนี้เป็นพี่ที่น่ารักมาก
ครับ
เขาเป็นเหมือนกับเป็นโหราศาสตร์ เราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆ เขาบอกว่าเลขแบบนี้เนี่ย มันทำให้เราเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เนี่ย
มีอิทธิพลมากเลย
มีอิทธิพลไหม เราก็มานั่งคิด
เออ
แต่ด้วยความที่เราเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ย เราไม่ได้เชื่อง่ายๆ
อืม
เราต้องทำการหาข้อมูล และมีการเก็บกลุ่มประชากร และพิสูจน์จริงๆว่ามันใช่หรือเปล่า
โอ้โหแต่ ลงพื้นที่ด้วย
ต้อง ต้องหาข้อมูล
เหมือนลงพื้นที่เลย
ถูกต้องครับ
คือเก็บคนเดียวไหมหรือว่ามีเพื่อนช่วยเก็บ
ตัวเราเองเก็บคนเดียวก่อน ใช่ครับก็แต่ก่อนเนี่ย
อ๋อ
แต่ก่อนที่เรามาเจอพี่อ้วนเนี่ย เราก็ได้มีการศึกษาตัวเลขอยู่แล้วว่าตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยมันมีความเหมาะสมที่จะไปอยู่ที่ไหน
ครับ
แต่ละตัวมันมีตัวเลขมันมีพลังอยู่แล้ว
อืม
แล้วมันก็มีเรื่อง ผมมองว่าตัวเลขมีชีวิตด้วย
ครับ
ผมมองว่าโอเค ผมก็จดตามใส่กระดาษ แต่หลังๆเนี่ยผมเริ่มเก็บใส่ข้อมูลเป็นคอมพิวเตอร์แล้ว
อือฮึ ครับผม
ก็เริ่มหาแบบกลุ่มประชากรเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็ได้ข้อมูลมาว่ามีบางตัวที่เกี่ยวกับทางโหราศาสตร์ และเกี่ยวกับทางสถิติที่มันมีความ คล้ายคลึงกันและใกล้เคียงกันในความหมายแค่นั้นเอง
ครับผมตอนนี้ห้าโมงเย็นสิบหกนาทีนะฮะในชั่วโมงแรกของ
ครับ
MUNFM หนึ่งศูนย์สี่จุดเจ็ดห้า วันนี้ต้องบอกว่าเป็นพิเศษนะฮะวันนี้ผมดูแลแทนเจ๊วิวหนึ่งวันนะครับเป็นช่วงเวลาของการที่เราจะมาศึกษาสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเราแล้วก็น่าจะมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตด้วย
ครับผม
และตอนนี้เฮียเซอร์อยู่กับแมนการินนะฮะต้องบอกว่าชื่อนี้หลายคนอ๋อ อาจจะฟัง อี เอฟ เอ็ม ในกรุงเทพก็ดีนะฮะหรือว่าดูรายการอะไรนะมดดำออนทีวีแล้วก็ล่าสุดไปออกรายการอะไรนะ
ครับ ครับผม เอ่อเดี๋ยวเรามี
วูดดี้
Woody เช้าดู Woody ครับ
ออกมายัง
เรียบร้อยแล้วครับออกไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีรายการตามมา เดี๋ยวรอติดตามชมดีกว่าครับ
ได้นะฮะแล้วก็ใครที่บอกว่าอยากจะให้พี่แมนนะฮะช่วยดูตัวเลขหน่อยก็ส่งมาได้นะครับกับเลขโทรศัพท์นะฮะส่งมาที่
ครับ
สี่หกแปดเก้าศูนย์เจ็ดห้า นะครับหรือว่าจะเข้ามาในแฟนเพจของ
ครับ
MUNFM ก็ได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มัน หนึ่งสี่เจ็ดห้า นะครับตอนนี้มาถามกันต่อดีกว่า
ครับ
เรื่องราวของการศึกษามาหกปีเนี่ย คือเรามีการประมวลแล้วก็ เก็บสถิติแล้วสรุปออกมาเนี่ยมันมันมันต้องจำแนกแยกย่อยเยอะไหม
เยอะมากครับ
เหรอ
แต่ละกลุ่มอาชีพ
จดเป็นจดเป็นคัมภีร์เลยไหมฮะ
จดครับ เยอะมากครับมีข้อมูลแบบเยอะมากเกี่ยวกับกลุ่ม
โอ้เหรอ
กลุ่มของคนที่ทำงานประเภทแบบนี้ต้องใช้เลขแบบไหนกลุ่มของคนที่มีความรักแบบนี้ใช้แบบไหนกลุ่มของคนที่
อืม อือฮึ โอ้ย
ขาดแคลนความรักหิว
เออ
แบบไหน อะไรเงี้ยครับ
มีแบบโลกตึงไหม โรคตึงทุกอย่างรักก็ดี
<chuckles> มีครับ
มีด้วยเหรอ
มีแบบมีครบ คือขึ้นอยู่กับความต้องการของเขา
จริงเหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยผมเลยเริ่มที่จะเข้าใจกับตัวเลขมากขึ้นและตั้ง
อืม
ชื่อศาสตร์นี้ว่า Mathelogy ครับ
Mathelogy เมืองนอกมีคำนี้ไหมหรือว่าเราเรา
ใช่ครับ เมืองนอกมีไหมคำนี้คำนี้เป็นคำที่เราเป็นคนคิดและไม่มีใครใช้
เราคิดขึ้นมาเอง คำเฉพาะ
ถูกต้องครับ
อ๋อไม่คำเฉพาะคือถ้าไปเปิดดิกไม่เจอหรอกเป็นคำเฉพาะ
ใช่ครับ ไม่เจอครับ เป็นคำเฉพาะ
และแมนเคยศึกษาไหมว่าเมืองนอกเขาเคยมีการเอ่อวิเคราะห์หรือว่าเก็บสถิติเกี่ยวกับตัวเลขมีไหมเมืองนอกมีไหม
มีครับมีครับ เขามีการเก็บเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการเก็บในเชิงอื่น แต่ของเราเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์เป็นหลัก แต่ว่ากลุ่มประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างที่เราเก็บเนี่ย
อืมอืม
เรารวมทั้งบ้านเลขที่ด้วย รวมทั้งรถด้วย แล้วก็รวมทั้งอย่างที่ผมบอกอะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นตัวเลขรอบตัว เอามาประมวลผลควบคู่กันไปด้วย
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือเราได้ความรู้จากพี่อ้วน ซึ่งเป็นศาสตร์ในเรื่องของโหราศาสตร์เข้ามาควบคู่กับการหาข้อมูลและการวิจัยของเราด้วย เราเลยได้ตัวเลขที่ค่อนข้างจะชัดเจนระดับหนึ่งครับ
อืม ครับผมเอาล่ะเดี๋ยวถามแมนหน่อยครับว่าเรื่องราวของสามอย่างที่แมนดูเนี่ยทั้งในเรื่องของบ้านเลขที่ก็ดีเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ก็ดีหรือว่าจะเป็นเรื่องของทะเบียนรถอันไหนที่มันมีอิทธิพลสูงสุดหรือว่า
ประมาณ ครับ ครับ สำหรับตัวผมผมมองว่าเบอร์โทรศัพท์มีอิทธิพลสูงสุดครับ
เออเออ
เพราะว่าหนึ่งคือทำไมเราถึงมองเบอร์โทรศัพท์หนึ่งติดตัวตลอด
อืม
ตอนนี้อยู่ข้างกระเป๋าพี่เสิร์ชไหมครับ
ทุกคนต้องมีอันนี้ไง
อ่ะ
มันขายไม่ได้หรอก
ก่อนนอนชาร์จหัวเตียงไหมครับ
มันก็ห่วง
เข้าห้องน้ำ
ไว้อารามไงในกราปลุกอีก
ถูกต้องเข้าห้องน้ำบางทีเปิดเพลงด้วย
โอ้โห
อยู่ตลอดเวลาแต่รถ
คือมัน
รถจอดหน้าบ้าน
เออว่ะ
บางทีไปนั่งรถไฟฟ้าไปไหนมาไหนทำงาน ไม่ได้ใช้รถ บ้านอยู่กี่คนหลายคน
คือบางคนบอกว่าอยู่กับสามีอยู่กับภรรยาน้อยกว่าอยู่กับมือถืออีกใช่ไหมแล้วเรื่องตอนนี้ทุกคนก็อาจจะโทรศัพท์แล้วบางคนก็จะต้องแบบเล่นเกมอีกหรือว่าจะพูดคุยผ่านทางอะไรนะเอ่อ WhatsApp
ถูกปะครับ อาถูก อาถูกครับ โซ ใช่ Social Network ต่างๆเยอะแยะมากมายเห็นไหมครับว่าโทรศัพท์มีความสำคัญและอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด
เออเออจริงว่ะ อืม
ยิ่งเราใช้มันมากเท่าไร พลังงานคลื่นที่อยู่ใกล้ๆเนี้ย มันสามารถส่งมากระทบตัวเรา และสามารถสะท้อนบางสิ่งบางอย่างได้ ผมเรียก
อืม
สิ่งที่มาสะท้อนหรือเลข เจ็ด ตัวหลังนี้ว่า
ครับ
ดี เอ็น เอ ครับ
ดิโอ้โหตายตายตาย
ใช่ครับ
มีศัพท์แสงเพิ่มเติมนะเอางี้ตอนนี้ถามหน่อยครับว่าเครือข่ายโทรศัพท์ต่างๆนี่มีการติดต่อแมนไหมฮะ
ถูกต้องครับ ตอนนี้มีแล้วครับ มีเข้ามาแล้วครับพี่
<laughs>
มีเข้ามาเรื่อยๆ
คือบอกเฮ้ยแมนเลขอะไรที่โอเคอยู่พอรู้ปุ๊บก็ไปเพิ่มในเรื่องของราคา
แต่แต่ผมต้องบอกพี่เสิร์ชก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบอร์โทรศัพท์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเบอร์ที่ผมออกแบบให้ไม่ได้ใช้ได้ทุกคนนะครับ เป็นแค่คนใดคนหนึ่งเท่านั้น คือเหมือนกับแบบ
อืม
ดี เอ็น เอ ก็คือของพี่เสิร์ชก็ของพี่เสิร์ชเป็นของผมก็ของผม
เออ
ของครูก็ของครู ของ เอ่อ หมอก็ของหมอ มันจะมีความแตกต่างกันหมดไม่สามารถใครใช้ก็ได้ไม่ใช่ครับ
อ๋อคือ คืออย่างเมื่อกี้เนี่ยนอกรอบเราให้แมนช่วยดูเบอร์โทรศัพท์ดาราคนหนึ่งแมนบอกเฮ้ยเลขเลขสวยนะแต่ไม่เหมาะกับเขาอาจจะแบบขาดความกลมกล่อม
ครับ เหมาะ เหมาะแต่ว่าอาจจะมีความขาดความกลมกล่อมบางอย่างลงไปแค่นั้นเองครับนิดๆหน่อยๆ
อุ้ยตาย กว่าจะลงตัวลำบากอยู่เหมือนกัน
ต้องศึกษาดีๆครับ ขอคำปรึกษาได้ครับ
อืม เอางี้ง่ายๆอย่างอย่างเลขทั้งหมดสิบตัวเนี่ย
ครับผม อืม
เลขไหนที่มีอิทธิพลกับตัวเราหรือว่าเป็นเลขที่โอเคที่สุดควรจะมีเยอะๆเอออย่างเงี้ย
ผม ผม ผมพูดยาก เพราะว่าหนึ่งคือบางเลขที่ว่าเลวร้ายเนี่ย
เหรอ อืม
อยู่กับคนอื่นอาจจะดีก็ได้ คือมันขึ้นอยู่กับ
จริงเหรอ
อาชีพอยู่กับตัวเราเลยว่ามันมีความเหมาะสมหรือเปล่าแต่ให้พื้นฐานง่ายที่สุดสำหรับการที่เราจะมองเบอร์โทรศัพท์ให้เรารู้สึกชีวิตสบายๆเนี่ย
อืม อืม
ควรหลีกเลี่ยง ศูนย์ สาม เจ็ด แปด ใน เจ็ด ตัวหลัง สาม ตัวหน้าผมไม่สนใจเพราะมันคือ external factor
ตอนนี้มันมีศูนย์เก้าศูนย์แล้วนะ
ก็ไม่สนใจครับ
คืออ่ะฟังนะครับคุณผู้ฟังครับคือเลขโทรศัพท์มือถือของหลายๆคนเนี่ยที่ทั้งหมดสิบหลักเนี่ยนะสามตัวคุณตัดทิ้งเลยสามตัวแรก
อ่ะ ครับผม
เจ็ดตัวหลังแมนบอกว่ามีอิทธิพลต่อทุกคนโดยเฉพาะเลขสี่ตัวไม่ควรจะมี
ใช่ครับ
ศูนย์สามเจ็ดแปด
ควรหลีกเลี่ยงแต่ว่าบางกลุ่มเหมาะสมต้องบอกแบบนี้จะบอกว่าไม่เหมาะสมเลยก็ไม่ได้และเลขบางตัวที่ดีสำหรับคนนี้แต่อาจจะไม่ได้ดีสำหรับคนนี้ก็ได้
โอ้ย อืม อืม
ยกตัวอย่างเช่นพี่เสิร์ชอาจจะใส่เสื้อยืดโคตรหล่อเลยใส่เชิ้ตโอ้โหแม่งอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับสมมุติ
อ่า <laughs> เออเออเออ
อะไรเงี้ยครับคนเราจะมีความเหมาะสมที่แตกต่างกันด้วยครับ
อืม
ประมาณนั้น
คือต้องบอกว่าผมสะดุ้งนะครับเพราะวันก่อนนี้มีโอกาสได้ฟังแมนสัมภาษณ์อยู่ในรายการหนึ่งบอกว่าศูนย์สามเจ็ดแปดปุ๊บเรามาดูเจ็ดตัวท้ายของเราโหแม่เจ้ามีห้าตัว
<chuckles> ครับ
อันนี้คือ
แต่ผมจะบอกว่ามันมีข้อดีครับ
มันก็มีข้อดีด้วย
เพราะว่าคนที่มีเลขหนักๆแบบนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งและเป็นคนที่มีความอดทน
โอ้โห
และอย่างหนึ่งคือจะไม่ยอมแพ้อะไรง่าย
เฮ้ยบางทีอดทนมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเว้ย
เพราะนั้นเพราะว่าเลขพี่ไม่มีเลขที่มันอ่อนโยนเบาๆสบายๆที่ทำให้ชีวิตชิลไง
เลขเลขแข็งเลยเหรอ
มันจะเป็นเลขหนักหนาทำงานหนักมากกว่าเป็นเลขอย่างนั้นครับ
อืมเอาอย่างนี้ถ้าหลายคนบอกว่าเวลาซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่ควรมีเลขศูนย์อันนี้จริงไหมฮะเจ็ดตัวท้ายควรมีเลขศูนย์ไหมเบสิกเลยหรือว่า
เอ่อถ้า
ศูนย์อาจจะมีกับใครบางคนที่มันเหมาะกับเขา
มีความเหมาะสมเอ่อแตกต่างกันครับแต่ถ้าเกิดให้ง่ายๆอย่ามีดีกว่าโอเค
อืม ดีที่สุดใช่ไหมเลขศูนย์อืมตอนนี้มาถึงก่อนที่เราจะเน้นในเรื่องของเลขโทรศัพท์ตอนนี้ก็มีหลายคนเริ่มจะส่งมานะฮะผ่านสี่หกแปดเก้าศูนย์เจ็ดห้านะครับถามถึงเรื่องของอีกหนึ่งอย่างก็คือทะเบียนรถ
ดีครับดี ครับ ครับผม
ทะเบียนรถก็มีน้ำหนักไม่แพ้กัน
ทะเบียนรถมีครับแต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยผมต้องไปพิสูจน์เพิ่มเติมต่อเพราะว่าหนึ่งคือทะเบียนรถเนี่ยพี่เสือสังเกตไหมครับว่าจะมีอักษรตัวหน้าอยู่อย่างเช่นกไก่ขอไข่คอระฆังงองูจอจานชอชิง
อืม เออ เออเออ
หรือถ้าเกิดมันไปอยู่ในแถบเอ่อต่างประเทศอาจจะมีแบบภาษาตัว A B C D หรือมีภาษาละตินอะไรมากมาย
อืมอืม
ตัวพวกนี้ผมยังต้องทำการวิเคราะห์กันต่อไปว่ากไก่คือเลขนี้จริงไหมตามหลักที่โหราศาสตร์บอกผมต้องทำ
อุ้ยแสดงว่ามันมันซับซ้อนกว่านั้นอีก
ทำต่อไป ใช่ครับแต่ผมสามารถมองได้แค่เบื้องต้นเล็กๆน้อยๆสำหรับตัวเลขที่มันฟ้องออกมาแค่นั้นแต่ถ้าเกิดให้ผมแบบอธิบายทั้งหมดผมยังไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมด
อืม บางคนบอกเรียกเรียกง่ายๆคือแบบว่าถ้าเป็นตัวอักษรเนี่ยนะบางคนบอกสอศาลาบอยไม้ศพแล้วแล้วใครจะใช้เว้ยรถคันนี้ขนศพ
ครับ และและก็มีแต่คนเลือกนอมอดิ
ว้าย <laughs> อมก็โอเคนะ
<chuckles> เอ้ย
อม <laughs> นะฮะก็คือพูดเรื่องของเรื่องคือตอนนี้น้ำหนักค่อนข้างจะไปเต็มที่กับเรื่องของโทรศัพท์มือถือมากกว่า
ครับผมตอนนี้ค่อนข้างจะอะไรที่เรามั่นใจเราค่อนข้างจะพูดได้แต่อะไรที่ยังไม่มั่นใจอยู่ในเรื่องของการพิสูจน์หรือการทำข้อมูลอยู่เนี่ย
อืม
ก็อาจจะยังแบบต้องต้องทำต่อไปแต่วันหนึ่งถ้าเกิดมีข้อมูลที่ชัดเจนแล้วเนี่ยอาจจะออกมาพูดได้มากขึ้นครับ
ครับ ครับผมอ่าตอนนี้ก่อนที่เราจะได้หยิบบางหมายเลขนะครับตอนนี้ก็ส่งมาได้นะครับ เอส เอ็ม เอส ครับ สี่หกแปดเก้าศูนย์เจ็ดห้า นะวันนี้ต้องบอกเฉพาะกิจมากนะฮะเพราะว่าหนุ่มคนนี้ฮอตจริงๆนะฮะหลายรายการนะฮะกำลังต่อคิวแล้วก็จับจองอยู่แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้ายังมีโปรแกรมไปหลายรายการด้วยเดี๋ยวคงจะได้แจกแจงหรือว่าแจ้งล่วงหน้าแล้วกันนะครับก็ส่งหมายเลขมาฮะ
ครับ
สี่หกแปดเก้าศูนย์เจ็ดห้า นะครับ